ชื่อนายคุณากร ตึงหิรัญ มาชื่อเล่นชื่อปุ๊มาจากโรงเรียนแสงทองเทคโนโลยี วันนี้วงจรที่ผมจะมานำเสนอ วงจรสั่งงานผ่านโทรศัพท์ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หนึ่ง โทรศัพท์ สอง ไดโอด สาม timer สี่ C electrolyte ห้า resistor หก รีเลย์ เจ็ด ฟิวส์ แปด หลอดไฟ เก้า ทรานซิสเตอร์ สิบ supply สิบเอ็ด สายไฟ สิบสอง protoboard วงจรสั่งผ่านสั่งผ่านโทรศัพท์มีอย่างนี้นะครับ นี่ครับโทรศัพท์ โทรศัพท์สั่งงานปุ๊บถ้าเกิดโทรศัพท์เราโทรสั่งงาน แบบนี้นะครับ พอโทรศัพท์สั่งงานปุ๊บวงจร bridge rectifier ก็จะเริ่มทำงาน พอวงจร bridge rectifier ทำงาน C ก็เริ่มทำงาน พอ C ทำงาน resistor ที่เรานั่นไว้ก็จะเริ่มทำงาน พอพอ resistor ทำงานทรานซิสเตอร์ก็ทำงาน แล้วก็ส่งที่ขดลวดรีเลย์ พอขดลวดรีเลย์ทำงาน เราก็จะส่งไปที่วงจร interlock พอวงจร interlock ทำงานปุ๊บ หลอดไฟก็จะติด ครับ นี่ครับวิธีการสาธิตดังนี้หนึ่งวิธีการต่อครับ เราก็เริ่มต่อจากแผง วงจรสั่งงานผ่านโทรศัพท์ก่อน แล้วค่อยมาต่อวงจร interlock ทีหลัง วงจร interlock ก็เพื่อสั่งงานวงจร bridge rectifier ส่วนเป็นวงจรจ่ายไฟ วงจรไฟคือทำเพื่อให้เรารู้ว่าวงจรมันเริ่มทำงาน
ปฏิบัติอีกรอบสิ
วงจรที่สมบูรณ์ก็มีแบบนี้นะครับ คือ ก็คือว่าถ้าเกิดเราสั่งงานแบบผ่านโทรศัพท์ แล้วก็ วงจร Pre-Rectify ก็จะทำงาน แล้วก็ส่งเข้ามาเครื่องตัวนี้ แล้วค่อยวงจ่ายไฟตัวนี้ครับ เพื่อให้เรารู้ว่า ว่า มันทำงานได้อย่างไร ประโยชน์ประโยชน์ของวงจรสั่งผ่านโทรศัพท์คือ ใช้สั่งระบบทางไกลโดยที่เราไม่ต้องเดินทาง ครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณอาจารย์วุฒิชัยวีระสิงห์ ครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วย
ดี
ครับผม
ดีๆเลย
ขอบคุณครับ
ดีดีดี